นี้เราอาจจะตายก่อนคนแรก
โอ้โหตีเดียว
<laughs>
แต่หอนาฬิกาของเยอะกว่าพีกนะ
ของพีคมันต้องปีนตึกไงหอนาฬิกามันวิ่งเลย
อืมเยอะกว่า มันใกล้นี่ไงมันก็คนเยอะ
ถ้าให้เลือกพีกกับหอผมเลือกหอดีกว่า
ถ้าหอไม่มีคนก็เลือกหอเหมือนกัน
งั้นไม่มีปืนเลยอะ
มีตัวอยู่แถวนี้มีตัว ข้างล่างมี
เอาของ อ้าวอ้าวอ้าว
เห็นป้าข้างล่างอ่ะข้างล่าง
นู่นนู่นนู่นอ้อมแล้วอ้อมแล้ว
ไหนอะไหนไหน
นู่นนู่นนู่นนี่นี่นี่ไง
เฮ้ย
ไปแล้วพอแล้ว ขอโทษขอโทษเดี๋ยวช่วยให้ทัน
มันมาจากไหนไม่เห็น
มันอยู่ตั้งนานละ
เอาเหรอ ไม่เห็น กินยาก่อนแป๊บนึงอย่าเพิ่งมา
ยาผมมี2 กล่อง
ยาก็ไม่มี
นี่
นี่ไง
ดึงไข่อีเตอร์ โอ้มีทุกอย่างแต่เราไม่มีกระเป๋า
โตยที่เงียบแต่ว่าโตย
หึ
เงียบซะละ
ทำไมอ่ะ
เงียบซะละงอนพี่ปะเนี่ย
หึ
งอนพี่ปะเนี่ย
รู้เรื่อง
อะไรนะ
นอนไม่นอน
เฮ้ย
เฮ้ย
หาย
เฮ้ยอยู่นี่ แผนกยิงไม่ทันแต่ขอซ้ำเติม
โดน
ไข่อีเทอร์
มันมาย่องอยู่นะ ไปโรงงานไป
ปสามปสามอยู่นี่นะ
มีอัพเกาะกลางสะพานนะมีอัพเกาะกลางสะพาน
มีปสามอยู่นี่นะ
ตรงไหนอย่าไปเอา
เนี่ยใต้หออะ อยู่ตรงรถบรรทุกอะ
ต้องวิ่ง คือไม่มีบ้านไปก่อนปะวะ
ฮะ
มันไม่มีกระเป๋าปะวะ
เต่าอยู่ใต้สะพานไง
ไม่ถึง
ใต้นะใต้เขาเรียกว่าอะไร
ใต้ดิน
ใต้หอเอออยู่โพรงใต้ดินอ่ะ
โพรงใหม่
ไปขอให้ไม่ไปนี่เหรอโรงงาน
โอ้พูดปุ๊บเราก็เจอกอสามอีกตัว อันนี้พูดให้อิจฉาเฉยๆ <laughs>
โอ้ผมฆ่าแต่จับเป็นใช่ไหม
ต่อเลยนะพี่
พักสอบไปยัง
อัพไปแล้วครับ
ไปอ่อนไปนั่นแหละ
อะไรนะ
ไม่มีสโคป
หืม
เฮ้ย
อืม
เอ๊ะที่บ้านหอนาฬิกามีเหรอ
มันยิงใครอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันเด้อ
อืม
ยิงตัวเหรอ
อืม
ตรงไหน
อยู่ไหน
น่าจะบนบ้านนะ
น่าจะชั้นสองบนบ้านบอก
อ๋อ
สู้
อะไรวะไม่ได้เลยพี่
เออ พาเดน มันจังหวะมันหมุนไปพอดีครับ
อืม ต้นในแขนตีไหนมีไปแข่งมั่งอ่ะ เราแสนชน
ฮะ
ในแคนตีไหนไปแข่งมั่งอ่ะ
แข่งอะไรแข่ง2 ทุ่มมาเหรอ
มั้งใช่ปะ
เขาบอกว่าเลื่อนพรุ่ง นี้แหละมั้ง ไม่รู้ว่าไม่มี
แล้วไม่ได้ลงเหรอ
ลงลง ลงไปโชว์ไก่
เอ๊ะตรงนี้มันจะมีเห็ดใช่ไหม
มีอะไรพี่
อืม หา เห็ดกินยืดอายุหน่อย
อืม
<laughs>
เกี่ยวกันนะพี่
ยังไม่มีใครฟาร์มเลยอ่ะ
อืม ฟันเล็บต่อยหน้าแตก อ๋อมันมีคนมาวะเนี่ย
ไม่มีใครฟาร์มเลย คือพีคเปล่า
สงสัยน่าจะอยู่พีค
ใช่ ฟาร์มของ กระเป๋าสามใกล้บ้านนี้
มีรถอยู่ทางโรงไฟฟ้า อ้าวเสียงรถหาย
รถอะไรพี่
น่าจะเป็นลัมโบ
นั่นไง มันมาแล้วมันมาแล้ว
นั่นไงมาแล้วด้วย โอ้ไม่ใช่แค่ลัมโบอย่างเดียว
สองคันพี่
สองคัน
กับกระบะฟ้า ดาวหนึ่ง
เฮ้ย
อืม
ฟ้า ฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งบ้านไม้นู่นฝั่งบ้านไม้
เอาพี่ละ
อ่าครับ
โอ้ย
โอ้โหปืนแม่งลูกไม่ออกโดนล้านเลย
เฮ้ยมันมี เหมือนมันมีอยู่แถวนี้ใช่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 
แสนคน
ได้
ป้าโถโทษครับ
ฟ้าเถอะ
ใครแจกอะ
ตายต่อหน้าต่อตาเลย
แจก โอ้ยออกข้างหลังข้างหลังพี่บ้านไม้
โอ้ย
โอ้จะล้มเองเดี๋ยวนะ
โอ้ยขยับขยับ
อยู่บนบ้านอยู่บนบ้าน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ข้างหลังมีป่ะพี่ตาหรือมันอยู่
โอ้ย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 เจ็บ
เจ็บหนักเจ็บหนักอีกนัดเดียวอีกไม่กิน
เจ็บหนักเจ็บหนักพี่เจ็บหนักอยู่
มันกำลังจะชุบมันกำลังจะชุบมันกำลังจะชุบระเบิดสักลูกนึง
ชีวิตทักกันหนัก ชีวิตทักกันหนัก พี่ตาอย่าระเบิดพี่ตา
วันนึงหาอยู่
หย่อนฝั่งนู้นเซ่
ไอชิบหายระเบิดมาหาตัวเอง
หาเอ้ย มันไปไหนวะ
มันอยู่มุมขวา
เฮ้ย
สักตัวอย่างดี
วงมา ไอ้วอลระวงระเบิดหายหมดแล้วครับไม่มีเหลือ <laughs> เฟียงระเบิดเข้าหาตัวเองอีกพี่ ฮาเลย
โอ้โหพี่
อะหยัง
ตรงนี้มีเก็บเสียง
เอาหมดได้
ขอเปลี่ยนปืนแป๊บ
มีใครเอาไอ้วอลปะ
เอา เก็บเสียงได้แล้ว
ถ้าผมเก็บไว้ใช้คนเดียวเนี่ยผมบอก
แต่ว่าไอวอลไม่มี
ตรงผมไม่ตายหรอก
อย่าเพิ่งใครมายิงนะแต่งปืนอยู่ โอเค ตะกี้ปักไอวอลแล้วเสียดายอ่ะอีกนิดจะช่วยได้ละ เอ้ เพื่อนมียาเปล่า
ตัวแรก
เนี่ยไอ้วอลพี่
ครับ ไอวอลสักลูกเพื่อไว้ชุบ มียังครับแสนซน
เอาไปดิเอา มันยา
งั้นผมขอ2ลูกนะ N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  อุ๊ยมีคนเรียบดรอปอยู่โรงพยาบาล แต่เราเข้าวงกันก็ได้
ได้มองเก็บเสียงมาเมื่อกี้เอเคไม่มีจับเลยนะ
ใช้ปลายอะไรอยู่อ่ะพี่มีเก็บเสียงอ่ะแลกกันก็ได้ถ้าชอบ
ผมได้ปลายสามแล้วพี่
อ๋อโอเคเอาเก็บ
เมื่อกี้มันก็มีเก็บเมื่อกี้ก็มีเก็บเสียง
พี่เพิ่งวิ่งเก็บอ้าวมา <laughs> ก่อนเข้าวงมา ได้มาอันหนึ่ง เอาไงดีเราจะขึ้นหรือจะลง ถ้าขึ้นจะยิงง่ายเดียว เอาลงป่ะลงก็ลง
ได้หมดเลยพี่ เมื่อกี้นี้พี่ปล่อยสาวตายต่อหน้าต่อตาแล้วพี่
พี่ไม่ได้ปล่อยพี่เอาใช้ไอวอลสุดฤทธิ์สุดเดชแล้ว
<laughs>
แต่ว่า อีกนิดเดียวเท่านั้นเอง แขนมันซ้ำอ่ะ ใครฆ่าด้วยระเบิดมือเนี่ยมันโหดเว้ย
อยู่ข้างบนมั้งพี่ อยู่สภาพแล้ว
ระเบิดมือนี้พี่เล่นไม่ค่อยได้เลย
ข้างล่าง
ถ้าเราขึ้นไปแล้วมัน
N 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 อุ๊ย airdrop อย่าตกหัวอย่าตกใส่หัว อยู่ไหนอยู่ไหนโอ้ตกอยู่ข้างหน้า เกาะติดเนียบๆเด้อเบนกอซ่า ใครเล่นไหม ไม่ชอบเราชอบเล่นฟาร์มัส โอ้โอ คนเล็ก drop อ่ะ โอ้รถ drop ยังเท่ใช้ไหม ขอใช้รถ drop ขับเล่นหน่อยนะ
เห็นแล้วใช่ป่ะพี่ตา เห็นใช่ไหมเมื่อกี้บอกที่ว่าเห็น
คนหรือเปล่า นี่อยู่นี่
อะไร
ตาซ้ายมือพี่ตาซ้ายมือพี่ตา
คอยสิมาบ่ทัน อุ้ย M79
เอ็ม 79
โอชิบหาย
โอ้ย เสียดายอ่ะพี่รู้
ลอยมาแล้วบึ๋ม
เดี๋ยวมันจะได้ลอยจริง เออ
โอ้ตาตาเก่งมาก มันขับรถต่อดีกว่าอ้าวรถขับไม่ได้อีก
เนาะ การเขาหมดเลยนะเนี่ย